น้ำมันอร่อยเดียว
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหน สิ่งหนึ่งที่เราต้องการก็คือการหาของกินอร่อย ถ้าพูดถึงพะเยาไม่แปลกใจเลยค่ะ ว่าเราต้องนึกถึงกวาน เพราะว่ากวานก็เปรียบเสมือนกับหัวใจหลักของพะเยา เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่มาก และยังมีวัดต่างๆมากมายให้เราได้สักการะ ไม่ว่าจะเป็นวัดอนาลโย วัดพระธาตุจอมทอง นอกจากจะได้สักการะพระธาตุ ยังมีสกายวอล์กให้เราได้เดินชมวิว มองเห็นรอบกวานพะเยาสวยงามมาก ต้องตอกไปแรงๆเลยไหมคะ เสน่ห์ของพะเยาไม่ได้มีแค่นี้นะคะ ขนาดคนในพื้นที่ยังเอ่ยปากเลย ว่าพะเยาเงียบสงบ น่าอยู่ ผู้คนก็น่ารัก สำหรับ อี พี ที่สามนี้ หลงเสน่ห์พะเยาเข้าแล้วไง ก็ดีซะขนาดนี้
มาเลยครับ รายการสรรหากินวันนี้
<laughs> ตอนนี้เราแวะกินน้ำเงี้ยวที่ร้านแม่ศรีนวลจ้ะ น่าอร่อยอยู่นะจ๊ะ
เออ
มีน้ำเงี้ยวกับน้ำยา สูตรพริกเผา นี่
น่ากินจัง อันมีน้ำยา ขอบคุณครับครับ
ไม่กินไม่กิน
อร่อย
มี
น้ำมันแบบว่ามีความแบบน้ำก๋วยเตี๋ยวอะ
สูตรพริกเผา
พริกเผาก็ต้องใส่เหรอแต่ก็ใส่ไปแล้วนะ
เออลองลองลองดูก็ได้
เผ็ดไปหรือเปล่าน้ำมันอร่อยเดียวอร่อยไหมใส่นิดหน่อย
โดนใจไหม
อร่อยอือหืออืม
อื้อหือ
อือหืออร่อยมากแล้วก็ความความอร่อยอร่อยจริง
อืมอร่อย
อร่อยมากเลยค่ะ <laughs> โอ้โห ค่าเสียหาย เก้าสิบบาทจ้ะ ฉันงงมากจ้ะ เก้าสิบบาท มีที่ไหนล่ะจ๊ะ
ตอนนี้ตอนนี้
จุกมากเลยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะไปวัดอนัญโยจ้า แล้วเราต้องไปไหนอ่ะ
ขับขึ้นไปเลยที่สวยจัง
เข้าไปข้างในกัน โอ้ ร่วมทำบุญ อ๋อ ตรงนี้ก็จะมีให้ร่วมทำบุญ บริจาคกระเบื้องปะ
เดี๋ยวเอาอะไรก็ได้
แผ่นละห้าสิบบาท
ทูบเทียน
นี่ไง ดอกไม้ธูปเทียนก่อน ชุดละยี่สิบบาท ไปจ้า ไปไหว้พระ ด้านบน โห สวยมากเลย เป็นแบบว่าศิลปะแบบว่า เหนือเหนือถ้าแบบคล้ายๆล้านนาปะ
อ่า
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไอเราก็มั่วจ้ะ วัดอนาลโยทิพยาราม เป็นวัดที่มีพระพุทธรูปต่างๆมากมาย ที่มีความประณีตสวยงาม ตามตำนานเล่าว่าชาวบ้านมักจะเห็นแสงสว่างเป็นดวงกลม ล่องลอยอยู่บนดอยสูง
มหาเทวา
เป็นสถานที่เงียบสงบ
เท
เหมาะแก่การเจริญภาวนา เป็นวัดที่โดดเด่นด้วยศิลปะและสถาปัตยกรรม ผสมผสานวัฒนธรรมล้านนา พม่า และไทยใหญ่เข้าด้วยกัน โอ้ ตรงนี้เป็นคาถาบูชาประจำปีมะเสง โอ้ มีกระต่ายด้วย กระต่ายเฝ้าอยู่สองตัวซ้ายกับขวา อืม โห ตรงนี้พระองค์ใหญ่มาก นี่เราก็เดินตรงไปข้างในอีกก็จะมีหอพระแก้วมรกตพระทองคำพระบุษราคำงาช้างดำ น่าจะตรงขึ้นไป เป็นพระแก้วสีเหลืองทองเลย
วัดอยู่ข้างหน้าแต่ประตูนี้มันปิด
อ้าว
ตรงไปก่อนตรงไปก่อนมันมีทางข้างหน้า
ตอนนี้ ตอนนี้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดพระธาตุจอมทองแล้วจ้า เดี๋ยวพาทุกคนไปดูด้านในกันดีกว่า คือเราขับรถเข้ามาก็เห็นเป็นองค์พระธาตุเหลืองทองเลยจ้ะ
ใช่
ขึ้นชื่อว่าพระธาตุอ่ะ การสร้างอ่ะ เขาก็จะสร้างแบบว่าคล้ายๆกันเลยเนาะ ของทางภาคเหนือ เออ แทบทุกที่เลยอ่ะ ก็จะมีแบบว่าเป็นพระธาตุอยู่ตรงกลาง แล้วข้างข้างๆก็จะเป็นแบบว่าโซนศาลา ก็สามารถเดินเวียนเทียน แล้วก็จะมีโคมเล็กๆ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
โอเคไป
เพิ่งรู้ว่าที่นี่เขามีสกายวอล์กไว้ด้วยนะจ๊ะ เขามีร่ม เอาปะ
เอาอันใหญ่ไปเหอะ
เอา
อืม
กางก่อนเลย ไม่มีแดดเลยนะ กางไว้ก่อนเลยเหรอ อะไรไหมเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยเห็นแหละแวบ
เราน่าจะเห็นความอลังแล้วนะ รู้สึกว่าข้างหลังอ่ะ ก็จะเห็นเป็นกว๊านพะเยา จุดชมวิว
ๆมีกว๊านพะเยาแล้วก็
ใช่
ภูเขาข้างหลังอะนะ สวยๆ
เพราะว่าที่นี่อ่ะ พะเยาอ่ะ ที่ที่ใหญ่ที่สุดอ่ะ ก็คือกวานนี่แหละ ใหญ่มาก ไปดูซิ เป็นอย่างไร สวยแค่ไหน ไปดูกัน นี่ช่องอาขยานหรือเปล่าเนี่ย
ก่อนแปดดิ
<laughs> จังหวัดพะเยา มีพระวัยเยาว์เฮ้ยไม่ใช่
อันนี้มุกตลกละ
ที่เราขับมาเราเห็นแต่ตรงฐานไง
เออ
เราไม่เห็นด้านบนไง
โอ้ยสวัสดีครับ
ด้านหลังเรานี่คือ กวานใช่ไหม
กว๊านพะเยากว้างใหญ่มาก
ก็ดีนะ เขาก็ทำไว้ให้แบบว่าคนที่มาที่วัดอะเนาะ ได้แบบเออมาชมวิว
อันนี้คือวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ
สามร้อยไม่ได้ สามร้อยหกสิบต้องไปวงกลม
อ๋อร้อยแปดสิบได้ไหม
<laughs>
เป็นไง สวยไหม
มันมันเหมือนแม่น้ำเนาะ
เออ
แต่แม่น้ำมันก็จะใหญ่เกินไป ฝั่งนู้นน่าจะเป็นวัดอนัญโยที่เรามาแน่เลยอ่ะ
คิดว่าใช่นะ
ใช่ป้าคิดว่าใช่หรือเปล่าใช่ไหม
เออ
ทุกคนว่าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็ บอกกันด้วยนะ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจะเข้าที่พัก
ใช่
เออ แล้วเดี๋ยวตอนมาติดตามกันต่อว่าช่วงเย็นๆเราจะไปทำอะไรกันต่อ
มันเป็นไอติมที่ไม่ใส่สารไม่มันละลายเร็วพวกนี้เป็นของธรรมชาติ
<laughs> ใส่หมดไม่ได้
เออก็หมดเนี่ยก็คนหลังไปเลย
ไปหมดแล้วคนหลังอด
เออ เด็กหัวเราะกากเลยลุงพี่
<laughs> ลุงนี่เล่นมุก
อืมลุงไม่เล่นมุก
ร้อนอยู่เลย
ไปกินพอรับตื่น เออ
มามารับนี่หนู
อ่ะลงมารับเนี่ย
อ๋อใส่เป้า
เอาได้เลยครับ
ว้าวโอ้โห หวานมัน
อืมถูกใจเลยล่ะ
อืม ไปฝั่งนู้นนะ
ไป เฮ้ย ขอชิมบ้างดิ กินอันนี้ได้ไหม
เอาเลยหมกน้อยใส่กะทิด้วยเอ้ยเออเออใส่ไอติมด้วย เฮ้ยเดี๋ยวน้อย ดึงลงไป
อืม
น้อยน้อย
น้อย
ข้าวเหนียวอร่อย หวานมัน
ข้าวเหนียวอร่อย
ข้าวเหนียวนิ่มมากอะ
หรูหราเหลือเกิน
ร้านพะเยาห้องนั่งเล่น ทีวีมี Wi-Fi มี อ่ะตู้เย็นน้ำสองขวดเป็นน้ำแร่ด้วย
อ่ะฮะ ห้องนอน
นี่ห้องนอน อันนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า ห้องน้ำ
น้ำแรงไหมจ๊ะ
ใหญ่มาก นี่มีอ่างอาบน้ำ
โอ้
โอ้โห คือมีลมเย็นด้วย โอ้
สุดลูกหูลูกตาไหม
เออโหภูเขานี่แบบมันล้อมจริงๆเลยนะ
เออ
A few moments later.
หลังจากที่เราหายไปนอนมา <laughs> ที่ตื่นมาประมาณสี่โมง เดี๋ยวเราจะพาทุกคนอะไปเดินเล่นรอบๆ ไม่ใช่ปั่นจักรยานสิเนาะ
เออ
เพราะว่าโชคดีว่าที่โรงแรมเขามีจักรยานให้ ไม่ต้องเสียตังค์ฟรีจ้ะ เดี๋ยวจะพาไปรอบๆ แล้วก็ด้านหลังของเราเนี่ยคือกว๊านพะเยาเห็นปะ คือแบบว่าช่วงเมื่อกี้ฝนมันตก มันก็มันก็ฉ่ำอีกแล้วไง เออ แต่ว่าวิวดีมากเลยตั้งแต่แบบซ้ายหน้าขวานี่คือแบบว่าธรรมชาติโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติสุดๆ แล้วข้างหลังเราตรงเนี้ย เห็นปะโหยังสวยเลยเนาะ มันมีความแบบเมฆหมอกอะกำลังลงมาฝั่งทางนี้ ก็จะเป็นที่ให้เรานั่งเรือเพื่อไปไหว้พระกลางน้ำก็แนะนำให้ทุกคนไปแต่เราอะไม่ไป
อืม
<laughs> เพื่อ
มึงตื่นเย็นแล้วไง
เดี๋ยวเราจะพาไปปั่นจักรยานแล้วก็เมื่อตอนกลางวันอ่ะ เราเห็นอยู่ว่ามันจะมีตลาดอยู่ริมกวานอ่ะ ไปหาของกินกันดีกว่าทุกคนหิวแล้ว ของแกต้องปรับเบาะแน่เลย
พร้อมแล้วล่ะ
เอาเอาเอาสายเป็นงูเลยทีนี้
วอร์มก่อน
จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนาะยินดีต้อนรับสู่กวานพะเยาครับมีน้ำพุด้วยเว้ย จอดเหรอ
จอดนี้ไหมแล้วเดินเดินทาง
ถึงตลาดแล้วใช่ไหม
คิดว่าถึงแล้วแหละ
จอดก่อนก็ได้เนาะ
เออแล้วไม่มีอะไรเดี๋ยว
เออ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาก็ได้ ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจเดินอ่ะ จอดสองคันคู่กันไปเลยเนาะทำยังไงเหรอ
อ่าเดี๋ยวทำให้ดูมาเดี๋ยวทำให้มามา
ไม่เป็น ไม่เป็นจ้ะ ทำยังไงก็ไม่เป็น ไม่ทำดีกว่า ถ้าเราทำเป็นเยอะแล้วเราจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้เป็นบ้างเราจะได้ไม่เหนื่อย อากาศกำลังดีคนก็มาเดินเล่นแล้วก็ชมวิว ลมเย็น แล้วก็มีตกปลาด้วย กว้างมากเลย กวานอ่ะ ภาษาพะเยาแปลว่าบึง
โหอากาศดีเนาะ
โหลมเย็นอ่ะ
เออ
นี่ตรงนี้น้ำพุ อยู่ตรงน้ำพุ แล้วเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าจะเป็นตลาด
มิวสิกวิดีโอ
โอ้ลมเย็นเหรอ
เออ ลมพัดเย็นดี
เออ แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยพระอาทิตย์ตกสวยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะตกลงมากับกวานอ่ะ มันก็จะมีความสวย แต่ไม่รู้ระหว่างฝนกับแสงอันไหนมันจะมา <laughs> โอ้แต่ลมโคตรเย็นเลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไปหาเดินซื้อของกินอ่ะ
เออ
แล้วเราก็มานั่งกินอยู่แบบว่า ตาม เนี่ย ตามโต๊ะที่เขามีให้อ่ะ ก็จะ feel ดีเหมือนกันนะ
เออใช่
เออ ไปไหม
แล้วก็การตอกลายนะครับซึ่งตอนนี้มี
เรียกว่าสิ เอามันตอกหลัก เฮ้เป็นไง
มีที่ที่
ไม่ต้องออกก็ได้ครับ
สีแดงด้วย นะครับสีแดงด้วย
สีแดงแรงฤทธิ์
ยืมมีเนี่ย
เราจะแจกฐานกาแฟแถวนี้
ซิวแต่ละอันก็จะมีขนาด
ให้กับทุกท่าน
นะครับ ไม่เท่ากัน
ได้ไปเอานะครับ
อ๋อ มีหลายทรง
นำไปลอยในกว๊านพะเยา
ใช่ครับ
แล้วแต่แบบว่า แล้วแต่ทรงที่
ก่อน
ใช่
เราจะ
จะลอย
ครับแล้ว
ไอ้นี่นะ
อย่าลืมอธิษฐานครับ
แล้วแล้วแต่มุมโค้งครับผม
แหมนะครับว่าผู้ที่มารับการสาธิตเนี่ย
วางวางให้ตรงเส้นครับแล้วก็ตอก ครับ
เป็น อินฟลูเอนเซอร์ด้วย
ต้องตอกไปแรงๆเลยไหมคะ
นะครับ
ครับตอกไปแรงๆนะครับ
ยูทูบเบอร์ด้วยนะครับใช่ไหมยูทูบเบอร์นะครับ
ครับ แล้วก็ค่อยๆถอนออก
อันนี้เป็นการตอกลาย
จมไปเลย
ครับ แล้วก็
นี่
ต่อไปเรื่อยๆใช้
เราใช้สิ่วครับใช้สิ่วเขาเรียกว่าสิ่วนะอาจารย์เนาะ
ใช่
ซิลค่ะซิล
สิ่วใช้สิ่ว
ครับ
คือต้องตอกให้พอดี ถ้าตอกแรงมันจะติดกับเขียง
ใช่
สิ่วติดเขียงแล้วดึงยาก
ใช่ครับ ปกติภาคเหนือจะได้บุญก็เพราะว่า
อ๋อ
จาก การเพียรพยายามในการในการประดิษฐ์
ไม่น่าเชื่อว่า
อืม จะเสร็จกี่โมง <laughs> ห้ามขาดนะ ตอกเอานะ
อย่ากดดันนะ
<laughs>
จะให้จะประสบความสำเร็จ
เพลงจบพอดี
เออเพลงเขาเล่นประมาณสี่เพลงแล้ว
เหรอหมายหมายถึงว่านี่ก็ยังไม่เสร็จใช่ไหม
ยังไม่เสร็จสักที แล้วโดยปกติตรงนี้มีตลาดอย่างนี้ไหมคะ
เออจะมีช่วงเทศกาลแบบเนี้ยครับผม
อ๋อตามเทศกาล
ก็จะเป็น ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเออปีละสามครั้งครับก็จะมีวันที่เวียนเทียนรอบ
อืม
รอบกวานนะครับ วันมาฆบูชาอาสาฬหบูชาแล้วก็วิสาขบูชาสามวัน
อืม
แล้วก็อาจจะมี
วันพระใหญ่
ใช่ครับอาจจะมีบ้างช่วงปีใหม่หรืองานเทศกาลสงกรานต์ครับผม
อื ม
แล้วแล้วแล้วแต่
อ๋อ นี่เอาไปติดใส่ตรงนี้
ครับ ใช่ครับอันนี้มอบมอบให้เลย
อ๋อ อ๋อขอบคุณครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์วันนี้ขอบคุณ
ครับครับขอบคุณ
ขอบคุณค่
มากครับผมครับ
ครับขอบคุณมากครับเยาน่าอยู่ครับ
ะ ฮะไหนอยู่นะ
น่าอยู่ครับมาครั้งแรก หลงมากครับ
เออ ชอบมากเลย
<laughs> ครับ เมืองเล็กๆแต่น่าอยู่
น่าอยู่ครับ
เดินยังไม่ทันอะไรเลยคอแห้งแล้ว อุ้ยแต่อร่อย เหมือนเราก็จะอยู่แต่แบบเดินไปหมอบไปสายหมอบอะเดินไป
สายหมอบสายหมอบ หมอบหมอบหมอบอ่ะมีนี่ใช่ไหม
เอาไหม
ครับ
เอาสองห่อครับ
อยู่หน้าเวทีสวยมากเลยครับ โอ้โหสวยมาก
อันนี้ทำมาจาก ทำจากอะไรครับ
อยู่ด้านหน้าเวที
เป็นข้าวแล้วผสมกับเลือด
ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มาร่วม
อันนี้มันสุกแล้วใช่ไหมคะ
ให้กับ การจัดงานของเราด้วยนะครับ
ข้าวไรซ์เบอร์รี่กะทินี่เป็น base อยู่แล้วป่ะ
ใช่ใช่ค่ะเทรดตัวเดียวมีจะมีดั้งเดิมแล้วก็จะมีหน้าท็อปปิ้งมีเผือกกับลำไยค่ะ
อ๋อ
อืมเอาลำไยครับ
ลำไยไหมจ๊ะ
เขาเอาลำไย
อีดอเลยค่ะมาถ้วยอันนี้ของถ้วยแรกของปีนี้เลยค่ะเพิ่งมาเลย
อ๋อ
<laughs> อันนี้วันนี้เพิ่งไปเก็บที่ไร่มาค่ะ ไร่แม่นาย
ไล่แม่นายจ้านี่
ยี่สิบห้าค่ะ
นะคะ
โอ้น่ากินนะนี่
อันนี้เป็นตัวที่เสิร์ฟคอรมอสัญจรนะคะ
อืม <laughs> อยากกินลูกชิ้น
ลองกินดู ในตลาด วันนี้มีเมนูอะไรเด็ดๆบ้าง
อืม
อันนี้เหมือนเราเคยกินที่ไหนนะ
จำไม่ได้
อันนี้อ่านผิดนี่แย่เลยข้าวเงี้ยวไทยใหญ่นะ
เนี่ย <laughs>
ข้าวเงี้ยวไทยใหญ่ ลองกินดู แล้วก็
อันนี้ลูกชิ้นพะเยา <laughs>
อันหนึ่งที่มาพะเยาแล้วต้องไม่พลาดเลยส้ม
มันโชคดีตรงอะไรรู้ปะ
อือฮึ
ไม่มีไม่มีฝน
เออ
แต่ว่า ก็
นี้
ไม่สว่างอ่ะ
แล้วก็
ท่านละ
อันนี้อันสุดท้ายที่อยากกินก็คือ
หนึ่งชิ้นนะครับเรามอบให้ท่านละหนึ่งเลือก
ข้าวไรซ์เบอร์รี่กะทิสดหน้า
ที่
อืม
นำไปจุดไฟ
ลำไยเนาะ
นำไปลอยน้
อืม
ไร่แม่นายนี่นะ
ำเชิญเลยครับครับ
แม่นายกะ
น้ำกวาดพลาดไม่ได้
แคบหมู
สำหรับฐาน
อ่านว่าแคบหมูหรือแคบหมู
แค่ที่เนี่ยน่าจะอ่านว่าแคบ
รับไฟท่านละหนึ่งชิ้น จุดไฟให้
<laughs> มันต้องอ่านเหมือนกันสิ
แล้วนำไปลอยที่กว๊านพะเยาด้านหลังเวทีได้เลย
เป็นไงอร่อยไหม
อย่าลืมก่อนลอยเวทีได้เลยครับ หลังผมได้เลยครับ
กินไม่คุยเลยนะ
ด้านข้างเวทีได้เลย
หิว
นะครับ อ่า อ่าไปเลยครับ
อืม
โอ้ยร้อนนะเนี่ยโอ้ยมันอยู่ในใบตองอ่ะ <laughs> อ้าวร้อนอ้าวว้าว
อันนี้มันเหมือนน้ำเงี้ยวเนาะ
อืม
แกว่าไหม
เราต้องใส่ด้วยใช่ไหมอ่ะ
ไม่ไหลก็ได้กินอย่างนั้น
ก็เหมือนเป็นข้าวเปล่าๆไม่เขาบอกว่าเหมือนคล้ายๆข้าวผัด
ใช่ ลองลองดู
ข้าวเงี้ยวไทยใหญ่ เหมือนข้าวเขาแล้วอะไรนะเขาแบบไปผัดผัดกับเลือดอะไรสักอย่างอะ
อืม
นำนำไป
อืม
ที่วัดพะเยาหลังเวทีได้เลยครับ
ได้
ลองชิมก่อน
เข้าไปด้านข้างของเวทีได้เลยนะครับ
อืม
ครับก่อนลอย
เหมือนใส่เผือก เหมือนเฉย
ลอง อันนี้โรยกระเทียม
ขอบคุณครับ
ๆได้ได้ได้เลย เนี่ยมีข้าวแล้วเนี่ยไหนบอกไม่มีข้าว <laughs> เฮ้ยรสชาติก็ได้อยู่นะนี่
ยังไม่ได้ถ่ายรูป
มันมีความแบบว่า หอมใบตองไง
อืม อืมปลาส้มนะ
ปลาสมปลาสม
ปลาส้มหน้าตาดีอยู่นะ
<laughs>
ไปโดนตรง กระทงเนี่ยนะครับก็กระทงอาจจะไม่ได้เพราะว่าก็ให้นะครับ
ตัดตัดไม่ขาดนะ แต่บาดปากนะ กินอย่างเดียวเลยทีนี้
ที่ ลงใน Facebook
กินไม่มองผู้ใด
มองมาที่ที่กว๊านพะเยา
ปลาส้มอร่อยมาก
ในงานตลาดนัดผลิตภัณฑ์ชุมชนและภูมิปัญ
เออปลาส้มอร่อย หอมกะทิ หอมหอม
โอ้ยวิวสวยนั่งกินข้าว
อืมอร่อย
อร่อยอยู่นะ
อืม มีความแบบว่าหนุบหนับอะ แล้วก็มันๆหอมๆ ไม่ค่อยหวานนะ อืม อือหืออืมอร่อยมาก
ที่ไหน ที่กว๊านพะเยา
อืมอืม อร่อยว่ะ
หมดแล้วมั้ง
ฉันสามารถกินได้หมดเลย
จริงว่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่นะงั้นอะซื้อไปกินที่ห้องอันนึง
อากาศดีมากเลย นี่ขณะนี้เวลาหนึ่งทุ่มนะจ๊ะ แต่ว่ายังไม่มืดเลย อากาศดี ดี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 
คงได้เอาโต๊ะออกมานั่งกินข้าว
เออ มาปิกนิกไง มาปิกนิกไง นั่งกินนิดนิดหน่อยหน่อย นี่ไงก็ถึงพอดี
เออว่ะ
<laughs>
นั่งเล่น หมดแล้วอ่ะ
เธอนั่งใช่ไหมที่เนี่ยถึงพอดีเลยเนี่ย
เออ นั่งเล่นก่อนไหม
ได้ มันยังไม่มืดเลย ยินดีที่ได้รู้จักพะเยา เมืองเล็กๆที่เงียบสงบ ผู้คนน่ารัก เป็นเมืองที่น่าอยู่ อบอุ่น และน่าเที่ยวมากๆ มีโอกาสคงได้พบกันใหม่